สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบก็อีกแล้ว หก วิธีโสดให้เป็นสุขแต่งอย่าโสดเลี้ยงเดี่ยว ชอบเพศตรงข้าม หรือชอบแม้กระทั่งเพศเดียวกัน คือสามัญธรรมดาธรรมดาของมนุษย์นะคะ ไม่มีอะไรถูกหรือผิดแน่นอน ชีวิตอยู่ที่เราเลือก โสดอย่างเป็นสุข วิธีที่หนึ่ง สบายสบายชิลๆ อยู่กับตัวเองได้ ผ่อนคลาย ไม่ทุกข์ร้อนไปกับเสียงหรือสายตาของคนรอบข้างนั่นเองค่ะ อย่าแคร์คนอื่นมากเกินไปนะคะ คุณรู้ว่าความสุขของคุณอยู่ตรงไหน และอะไรที่เหมาะกับคุณ วิธีที่สอง เราต้องหัดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เรียนต่อเข้าอบรมสัมมนา อย่าเฉื่อยชาเฉยชาอยู่กับที่ ความรู้ใหม่ทักษะใหม่จะทำให้มุมมองของเราเปลี่ยนไป เวลาที่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไกลห่างเท่าไหร่นะคะ เราจะกังวลกับพื้นที่ด้านข้างๆเนี่ย ได้น้อยลงไปนะคะ วิธีที่สาม เราต้องหัดพบเจอคนใหม่ๆ ยิ่งเราได้เจอคนหลากหลาย ก็ยิ่งได้รู้อะไรใหม่ๆจากคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ มิตรภาพไม่ใช่แค่เรื่องความรักฉันชู้สาวเท่านั้นนะคะ แต่ความผูกพันห่วงใยช่วยเหลือกันอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและนิรันดร์กว่า คุณอาจไม่มีอะไรมากมายในชีวิต แต่ถ้าคุณมีมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียว คุณก็เหมือนมีทุกอย่างในชีวิตได้นะคะ สี่ ค้นหาพลังสร้างสรรค์ คนเราจะรู้สึกว่ามีค่าเมื่อเรารู้ตัวว่าอย่างน้อยเราก็มีประโยชน์และคุณค่ากับคนอื่นใช่ไหมคะ หาสิ่งที่สามารถให้คนอื่นได้ มีอะไรที่เราจะสามารถฝากไว้กับโลกใบนี้ได้ ถ้าเรายังมีประโยชน์กับใคร ลมหายใจที่ผ่านไปก็ไม่สูญเปล่าแน่นอนค่ะ ค้นให้พบสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ให้ออกไป ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตาย คุณจะกลายเป็นที่จดจำแน่นอนค่ะ วิธีที่ห้า เราต้องลองออกนอกพื้นที่ปลอดภัยออกนอกเซฟโซนของเรา ทำสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วเราจะได้สิ่งที่ไม่เคยได้นั่นเอง ไปที่ที่ไม่เคยไปจะได้มุมมองไอเดียใหม่ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้มาก่อน ขยายพื้นที่สบายใจออกไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไปเลยนะคะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะอยู่หรือทำอะไรก็ได้ อย่างสบายตาสบายใจ วิธีที่หก เราต้องชื่นชมตัวเอง ยกย่องตัวเอง ต่อให้เราไม่เหมือนใคร เราก็ยังต้องภูมิใจที่ไม่มีใครเหมือนเรา ดีใจที่แตกต่าง อยู่อย่างไม่ตามใคร ถ้าความเป็นตัวเราเองไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร จงภูมิใจในความเป็นตัวเอง <laughs> ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจก็ผลิตคลิปดีๆออกมาอีกด้วยหน่อยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามีคลิปออกมาจะได้ฟังด้วยกันเป็นคนแรกเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ